สวัสดี FC พี่น้องชาวช่องเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ทุกท่านนะครับผม เอาคลิปนี้ผมพามาชมรถเทรลเลอร์มือสองครับ สภาพก็ประมาณนี้เลยตามที่เห็นนี่แหละ ผมคลิปแรกผมได้รีวิวไป แล้วคลิปหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ละเอียดพอนะครับ FC ก็โทรมาสอบถามในเรื่องของ เอกสารในเรื่องของตัวรถนะครับ ว่าเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผม เอาเดี๋ยววันนี้ผมพามาดูครับผม ตัวนี้ เป็นเทรลเลอร์ของ มิซูฟูโซนะครับฟูโซ ตัวนี้ก็ประกาศขายอยู่ที่ 270,000นะครับ ราคาก็ต่อรองกันได้ครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูครับผม พอดี ช่างอานนท์มาพอดีเลยเอ้าช่างอานนท์สวัสดีครับ
ครับ
เป็นยังไง <laughs> เอ้าเสียพืช ช่างอานนท์มาเป็นยังไงบ้างดูรถ ประเมินสถานการณ์ละ
ก็โอเคอยู่ฮะตามราคาครับ
เครื่องของอะไร
ไอเครื่องของมิซูเลยแหละครับ 6D16
มิซู 6D16 เนาะ
ครับ
แต่ว่า สภาพเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างรวมหน่อยไหม
ก็ประมาณ 60% 70% ก็
60-70%
ครับรวมตามสภาพรถ
นะครับ
ก็ต้องเอาไปฟิตใหม่อยู่ครับพี่
โอ้ ตัวนี้เป็น 6D16 ใช่ไหม
ครับใช่แล้วก็
6D16 เหมือนที่เขาว่ากันแหละ ตัวนี้
6D16
D16
ไม่
อันนี้195เนาะ
มีเทอร์โบโอ้ย195นี่ก็เหลือแล้วแหละแรงอยู่
195
ทีนี้ว่า เดี๋ยวไปดู ฝั่งนู้นหน่อย เครื่องท้ายเขาเป็นของมิซูครับผม ซู ดูคัสซีหน่อย คัสซีก็ยังสวยอยู่ครับ ยังสวยอยู่แต่ว่า รถไม่ค่อยได้ล้างครับไม่ค่อยได้ขัดก็จะมีรอยสนิมนะครับแต่ว่าไม่มีผุนะครับ ไม่มีผุ ไม่มีผุครับผมแล้วก็ ชุด บันได เอาไว้ขึ้นรถเกี่ยวก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับผม มีพ่อค้า มาดูหลายคนนะครับ สนใจนะครับผม รถตัวนี้นี่ เป็นรถ เอกสารและยังเป็นรถบรรทุกอยู่นะครับ ยังไม่ได้จดทะเบียนเป็นรถบรรทุกท้ายลาดนะครับ ส่วนเรื่องของพวกภาษีพวกอะไรนี่ก็ยังขาดอยู่ พวกนี้นี่เอาไปจดทะเบียนต้อง มีงบเท่าไหร่
ก็ ประมาณ 4-5 หมื่นเลยครับ
4-5 หมื่นเนาะ
ครับเพราะว่าเขาขาดเกินแล้วก็ ย้อนต้องจ่ายย้อนหลัง3 ปี ก็ ต่อภาษีอีก ก็รวมๆแล้วก็ 4-5 หมื่นนะครับ
<laughs> คือวิ่งถนนทางหลวงได้
ครับครับใช่ใช่ทำแบบถูกกฎหมายนะ
ถูกต้องตามกฎหมายนะครับผม
ครับ ประมาณนี้
นี่ครับ ตัวนี้เขาบอกเป็นหัวใหม่ ของมิซูอะไรเนี่ย ไอ้หลงนะครับ ก็สภาพหัวก็ <coughs> เอาไปปะผุได้ไหมนี่ ยังไม่ผุนะหัวนี่เพียงแต่ว่า พวกสีพวกอะไรมันลอกนะครับสีมันลอก <coughs> ก็โอเคอยู่ครับผม คัสซีอะไรยังโอเคอยู่นะครับ ก็ เครื่องเยิ้มนะครับมันหลวมเครื่องหลวมแต่ว่าใช้งานได้นะครับ ตอนนี้รอ เจ้าของนะครับรอเจ้าของมานะครับก็จะได้
จะด้วยรหัสเครื่องเขาได้นะครับ
ฮะ
รหัสเครื่องเขาได้นะครับ
รหัสเครื่องเหรอ
ครับผม
ผมก็ยังไม่รู้เลยเนี่ยว่าจะมาดูด้วยกันนี่แหละ
เสียรถรหัสเครื่องเขาได้นะเมื่อกี้
6D16 ครับ
6D16
อ๋อไอ้
195
6D16 195
6D16 นี่195
<coughs> รหัสเครื่อง
ครับ เครื่องรวมหน่อยเนาะ
ครับ
ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์ 60% 70%
ประมาณนี้
ประมาณนี้เนาะ
รถใช้งานก็
ดุมล้อหน้าตัวนี้ ก็ไม่ใช่เป็นหัวยาวนะครับเป็นมิซูแท้เลยนะครับ เป็นมิซูแท้นะครับแล้วก็ พวกคานล้อหน้าอะไรก็ ปกตินะครับ กว้างนะครับแล้วก็มันดีกว่าหัวยาว หัวยาวถ้าคานล้อหน้าแคบนี่มันจะมีปัญหาในเรื่องของการตีวงเลี้ยวนะครับผม ให้มา power ด้วยครับพวงมาลัย power นะครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับผมก็สำหรับท่านใดที่ สนใจครับรีบนะครับผมคัสซีสวยมากครับซี เรียกว่า ครบจบเลยนะครับ เพียงแต่ว่าต้องเอาไป ดำเนินการในเรื่องของเล่มทะเบียนนะครับ ก็หลายตังค์อยู่ครับผมแต่ถ้า สำหรับท่านใดที่ซื้อไปใช้ ใน บ้านในป่าในทุ่งในท่าอะไรไม่ซีเรียสก็ เอาไปใช้วิ่งได้นะครับผมแต่จะใช้วิ่งแถวภาคกลางวิ่งอะไรนี่ อาจจะยังไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แต่ว่าถ้าซื้อในราคาหลัก 200,000 กว่าแล้วเนี่ยก็ ใช้งานได้ดีเลยครับผมราคาก็ถูกนะครับ <coughs> นี่คือ เทเลอร์ เพราะว่าเดิมทีนี่เจ้าของนี่ขายรถเกี่ยวพร้อมเทเลอร์ครับทีนี้เจ้าของขายแยกขายรถเกี่ยวออก ได้แล้วแต่ว่าเรือเทเลอร์ก็ประกาศขาย รถเทเลอร์คันนี้นะครับ <coughs> 6D16 ครับผมนี่ครับ หัวเก๋งก็ ยังไงเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ประตูนี่เอา ประมาณนี้ครับ
เอานี่ไงเอาไปเก็บสีใหม่ก็สวย
<coughs> จะร่วงไหมเนี่ยประตูเนี่ย
เอานี่ประตูตกนะ
ฮะ
ประตูตกนะฝั่งนี้
จะร่วงไหมเนี่ย เอาภายใน เอามีผุนิดหน่อยครับช่วงล่างนะครับแล้วก็พวกเบาะพวกอะไรก็ ยังสไตล์เดิมๆนะครับผม แต่ถามว่าใช้งานได้ไหมปกติครับแต่อย่างพวกแอร์อะไรก็ไม่ต้องพูดถึงเลยแอร์นี่ใช้ไม่ได้ครับ
สภาพเครื่องก็
ตัวนี้เป็นหัวแคป นะครับหัวแคป
ภาพจำได้
นี่ครับแล้วก็ให้มาก็คือพวงมาลัย power นี่แจ๋วเลย
power ด้วย
<coughs> power ครับ เบา ได้คานกว้างนี่สบายเลยถ้าหัวยาวนี่โอ้โหเลี้ยวยากมาก
อืม ครับ
แต่ตัวนี้ได้คานกว้าง
ครับ
พอดีเลย
ต่อรองได้
นี่ครับ
ที่มองหาอยู่นะพี่น้อง
<coughs> เอา
ใครที่ก็มองหาเครื่อง
ตอนนี้ก็ เอกสารเล่ม ก็ต้องรอเจ้าของมาครับผมรอเจ้าของมาแต่ว่าโดยรวมแล้วนี่โอเคครับผมโอเคใช้งานได้ครับเพียงแต่ว่าเล่มทะเบียนยังไม่ได้ต่อเป็น ชุดท้ายลาดนะครับตามที่ผมได้ถามช่างนะครับทีนี้ก็ อยู่ที่ FC พี่น้องแล้วครับที่จะตัดสินใจ <coughs> ตัดสินใจเอาหรือไม่เอานะครับผม แต่รหัสเครื่องรหัสคัสซีอะไรนี่น่าจะตรงกันนะครับ
9นะ รอยาง9เราเดียว
ช่าง พี่อานนท์รหัสเครื่องอะไรเครื่องคัสซีอะไรเด็ดตรงไหม
ต้อง
มันต้องดู
รอดูที่เล่มนะครับ
ดูเล่มใช่ไหม
ในเล่มนะพี่ครับแต่รอเล่มเขามาก่อน
แต่ดูลักษณะแล้วนี่น่าจะไม่มีการ
ยังไม่ได้ไปจด ยังไม่ได้ไปจดเป็นลงเล่มนะครับ
เปลี่ยนอะไรแล้วมั้งเนาะผมว่า
ก็เลิก แต่ก่อนเป็น10 ล้อมา แต่ก่อนเป็น10 ล้อยังไม่ได้จดเป็น
นี่
รถเทรลเลอร์ ก็ขายตามนี้เลยครับตาม
ดูโดยรวมแล้วก็เป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมนะครับผม ก็ถ้าใครช้าก็ตัดสินใจช้าก็อาจจะเสร็จคนอื่นไปแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เพื่อนๆก็มาดูนะครับ เพื่อนๆก็เดินทางมาดูครับผมเพราะ ถ้า FC ของผมตัดสินใจช้าก็อาจจะเสร็จคนอื่นไปก่อนนะครับ เพราะว่าราคามันน่า เอาไปใช้นะครับผมก็ ดูจากกระบะแล้วก็สวยครับไปทำสีใหม่อะไรใหม่ก็โอเคเลยนะครับผม กระบะก็กินขาดแล้วครับกระบะ <laughs> นี่กระบะนี่ไม่ได้ทำสีเฉยๆนะแต่กระบะสวยเนาะ นี่เนี่ยรูปทรงอ่ะ กระบะรูปทรงนี่ยังโค้งเว้าโค้งมนและทำได้กระบะได้สวยมากเลยทำสีใหม่เลยแจ๋วเลยครับผมว่า เอาไปนี่จบเลยครับผมนี่มีสะพานพร้อม แม่แถวบ้านเรานี่ใครไม่มีเทรลเลอร์เนาะ
ใช่
ใช้แถวบ้านเราสบาย
ครับ
ได้
ได้อยู่ฮะ
200ขึ้นได้ไหมนี่
ไม่ได้แล้วครับ140ได้อยู่
<laughs> แต่ 200อ๋อ
กระบะเป็นเหล็กสอด ครับกระบะเป็นเหล็กสอดได้อยู่เป็นเหล็กวางนี่ยากอยู่
140ลงครับผมขึ้นได้นะครับ
200 ไม่แน่ใจนะพี่ไม่น่าได้นะ
<coughs>
เหล็กสอด 140ได้อยู่แต่ก็
เป็นเหล็กสอด ครับเอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องเอกสารก็ค่อยโทรมา
เหล็กสอดได้อยู่
ที่เบอร์ผมครับผมพามาดูรถนะครับ
160อาจจะได้อยู่
ไอ้คานยังสวยอยู่เนาะคัสซี ยังโอเคอยู่เนาะ
ได้อยู่ครับ
ยังถือว่ายังไม่ผุนะ
ครับ
เอาไปขัดแล้วทาสีทาอะไรก็แจ๋วเลยนะครับ
ย้ายรถเกี่ยวแถวบ้านเราเนาะนานๆย้ายทีปีหนึ่งย้ายครั้งหนึ่ง
โอ้ยดีก็ซื้อหัวยาวเยอะ
ใช่ใช่ใช่
พูดไปแล้วนะ
ครับ
เอาโอเคครับผมคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ <laughs> เดี๋ยว
<laughs>
เอาขอบคุณช่างด้วยครับผมเอายังไงก็
ครับ ครับ
อย่าลืมนะถ้า
มาดูด้วยกัน
ขายได้ก็ต้องแบ่งค่าขนมกันนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอาโอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม